วันนี้แม่ปูทำข้าวผัดไข่ดาวจ้ะเพื่อนๆจ๋า ให้ลูกชายเนาะแล้วก็ให้ หลานที่เลี้ยงลูกชายนะจ๊ะ แล้วก็ให้ลูกเขาด้วยสามคนจะเป็นสี่คนกับลูกชายเราเนาะ ห้าคนกับหลานจ้ะ ข้าวผัด ใส่แครอทจ้ะแล้วก็ใส่ถั่วเอ่อ ถั่วลันเตานะจ๊ะที่ปลูกเองเนาะแครอทก็ปลูกเองค่ะเพื่อนๆจ๋า แกะใส่ช่องแช่แข็งไว้เนาะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ไข่ดาว ไข่ดาวของเพื่อนจ๋า ชิ้นนี้เตรียมนิดนึง สามสี่ห้าห้าคนค่ะทำสำหรับห้าคนค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นข้าวผัดเนาะ ก่อนจะไปทำงานกับเพื่อนๆจ๋าจะอย่างนี้ทุกวันกับเพื่อนๆจ๋าบางทีปูไม่ได้ถ่ายให้ดูว้าย <laughs> อันนี้ปูใส่ หอมหัวใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า เด็กๆจะได้ระบายดีเนาะใส่ผักเยอะๆค่ะให้เขาหัดทานผักด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำแบบนี้ทุกวันค่ะแล้วแต่เมนูเนาะ บางครั้งก็เป็นหลานสาวนะชอบข้าวผัดจ้ะ ลูกเขาก็ชอบค่ะเขาชอบทานเนาะฝรั่งชอบทานข้าวผัด <laughs> ชอบทานหลายเมนูค่ะเพื่อนจ๋า อ่ะหก แค่นี้ละค่ะเพื่อนจ๋า ขออนุญาตชิมเนาะ อืม อร่อยค่ะเพื่อนจ๋า ไข่ดาวจ้ะ กูซื้อกระทะน้อยมาสำหรับไข่ดาวโดยเฉพาะค่ะเพื่อนๆจ๋า อีกรอบ <laughs> ไข่ดาวยั่วๆจ้ะ กูจะกลับด้านนิดนึงเนาะ ไม่อยากให้เด็กๆทานแบบว่า อยากให้ข้างในเป็นยางมะตูมนะคะเพื่อนๆจ๋าให้เขาทานแบบ นี่ค่ะกูจะกลับแป๊บหนึ่งจ้ะ ปิดเลย ประมาณนี้ค่ะเพื่อนจ๋า ขออนุญาตเตรียมใส่กล่องก่อนนะคะ ไข่ดาวสำหรับเด็กๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนคุณสามีทานอาหารเมื่อวานนี้นะจ๊ะ ทำไว้ให้เขาเนาะ เป็นอาหารฝรั่งค่ะเพื่อนๆจ๋า สามีไม่ค่อยถนัดทานอาหารไทยเนาะ อันนี้เอาใส่กล่อง เออ กล่องใหญ่นิดนึงค่ะเพื่อนๆจ๋า ขออนุญาตเทเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ ทานตอนเย็นด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ใส่ไส้กรอกใส่ชอมโป้งของฝรั่งเขานะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูสำหรับหลานๆกับลูกชายค่ะเพื่อนๆจ๋า